มาร่วมพิธีในการ บวงสรวง และเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ในเวลา สิบโมงสิบเก้านาที หลังจากวางศิลาฤกษ์เสร็จแล้ว เราก็จะได้ประกอบพิธีในการ ถวายองค์พุทธปฏิมา พระพุทธชินราชพร้อมอัครสาวกทั้งสอง ที่อยู่ณเบื้องหน้าของญาติโยม ยกไว้ในพระพุทธศาสนามอบถวายให้แก่วัดศรีบุญเรือง โดยผู้ที่เป็นเจ้าภาพ คุณสมศักดิ์เพชรทวีพรเดช พร้อมครอบครัวและพนักงาน ก็วันนี้ให้เลขามา ส่วนคุณสมศักดิ์เพชรทวีพรเดชนั้น ก็จะนั่งสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ก็จะมีการถ่ายทอดไปณที่บริษัท ของคุณสมศักดิ์เพชรทวีพรเดชที่ เป็นเจ้าภาพในการ สร้าง พระพุทธชินราช และพระอัครสาวกทั้งสอง หลังจากนั้นก็จะ ได้ถวาย ผ้าป่าที่ญาติโยมสาธุชน ได้นำมาในวันพรุ่งนี้ ก็จะตั้งต้นผ้าป่าครอบครัวละสองร้อยบาทเป็นต้นไป แล้วเราก็จะได้นำมา บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็จะได้กล่าวคำถวาย ผ้าป่า เมื่อถวายผ้าป่าเสร็จแล้ว เครื่องบวงสรวงที่ได้เชิญเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาเป็นสักขีพยาน แม้แต่ไข่ ที่ให้ญาติโยมสาธุชนในตำบลนาลาดควาย บ้านเนินสะอาดได้นำไข่ไก่ และเครื่องบวงสรวงทั้งหมด มาบูชาคุณพระรัตนตรัย และก็จะ แจกเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่บุคคล ผู้ที่มาจากทิศทั้งสี่ เพื่อนำไข่และเครื่อง บวงสรวงนี้ นำไปทานหรือ นำกลับสู่เคหสถานเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา และเรามีส่วนร่วมในการ มาสวดมนต์ถวายแต่ สมเด็จพระสมเด็จ พระ ถวายพระพุทธเจ้าในค่ำคืนวันนี้ ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญของคนสวด และเป็นบุญหูของญาติโยม บ้านเนินสะอาด และบุคคลที่มาจากทิศทั้งสี่ ที่ได้ยินเสียงในการสวดมนต์ในค่ำคืนวันนี้ และวันนี้ ก่อนที่เราจะ สวดมนต์ สมโภช พระพุทธชินราช เราก็ต้องรับศีล รับศีลวันนี้ก็ได้รับอาราธนาสหธรรมิกของอาตมา คือพระอวิชชาเวเลธรรมานันทะ จากประเทศศรีลังกา ก็จะให้ เป็นผู้ให้ศีลแต่ญาติโยมผู้ที่มา ในคืนวันนี้ได้รับศีล ในภาษาบาลีของภาคสิงหลคือประเทศศรีลังกา เมื่อรับศีลเสร็จแล้วก็จะขอท่านอาราธนา เทพไทยเทวาชุมนุมเทวดาที่พร้อมจะเข้ามาสู่ปรำพิธีณเบื้องหน้าของญาติโยม บัดนี้ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงเปล่งวาจาขอสมาทานศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน
สาธุขอโอกาสค่ะ อาราธนาศีลห้าเป็นสารพันนำกันเด้อ มายังพันเต วิสุงวิสุงราคานาตายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยาจา มา ติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงราคานาตายา ติสารเน นะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาตายา ติสารเน
තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස.
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි.
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි.
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
සංඝං සරණං ගච්ඡාමි.
สังฆังสรณังคัจฉามิ
දුතියම්පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි.
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
දුතියම්පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි.
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
දුතියම්පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි.
ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิบุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา දියාමි.
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ඉමානි පංච සික්ඛාපදානි සීලේන සුග්ගතිං යන්ති සීලේන පෝක සම්පදා
สาธุ
සීලේන නිබ්බුතිං යන්ති තස්මා සීලං විසෝදයේ.
สาธุ
สา ธุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาเราได้ รับศีล ใน ภาษาสิงหลของประเทศศรีลังกา ก็ถือว่าเป็นบุญหู เป็นบุญกาย และเป็นบุญใจของญาติโยม ที่บุญจัดสรร ให้โยมทุกคน มานั่งอยู่ณ วัดศรีบุญเรือง ผู้ใดไม่ได้มาก็เสียใจทีหลัง อันนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นไปตามบุญจัดสรร อะไรจะเป็นอย่างไร ให้ทุกอย่าง ไปตามบุญ มิฉะนั้นบัดนี้มนุษย์ทั้งหลาย ได้เข้ามาสู่ณ วัดศรีบุญเรืองแล้ว ส่วนญาติโยม ผู้มีบุญครึ่งหนึ่ง ที่บอกว่ามีบุญครึ่งหนึ่ง ยังนั่งอยู่ที่ โต๊ะอาหาร กายเข้ามาแล้ว แต่ใจ ยังไม่ถึงวัด มิฉะนั้นได้ยิน จะใส่ชุดขาวหรือชุดสีก็ตาม ขอให้มาอยู่ในพิธี อันเป็นมงคลนี้ เมื่อได้ยินแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเข้ามาสู่ ณสถานที่อันเป็นมงคล ถ้าโยมไม่มา บุญไม่ถึง ขอเชิญเทวดา พาโยมกลับบ้านไป นะ เทวดาจะเชิญโยมกลับไปอยู่ที่บ้านอย่าอยู่ในวัด นะมิฉะนั้นเรามาแล้ว ขอให้มาถึงวัด ไม่ใช่ไปนั่งกินหมดเวลากินแล้ว เอาไว้คนที่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมในรอบดึก เราจะได้มีบริการบุคคลผู้มีบุญ เต็มร้อย ส่วนบุคคลที่มีบุญห้าสิบห้าสิบ กายมาอยู่ในวัด แต่ใจยังไม่ถึง นะมิฉะนั้นก็ บัดนี้มนุษย์เข้ามาสู่บริเวณของวัดแล้ว ก็จะขออัญเชิญเทพไทยเทวา มีลุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา พระแม่ธรณี ผู้มีหูทิพตาทิพทั้งหลาย ที่จะมาสู่ณ มณฑลพิธี ณบัดนี้ ขอให้มนุษย์ผู้มีบุญทั้งหลาย จง สรรเสริญพระปริตรโดยพร้อมเพียงกัน
วิปติปฏิภา ยา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกข วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภา ยา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยา วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภา ยา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคา วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาบดันตา อวิกิตจิตตาปริตังบนันตุ สักเก กาเมจรูเปกิริสิกรตเต นันตลิกเก วิ මානේ දීපේ රට්ටේ චගාමේ තරුවන ගානේ ගේහවත්තුම් මිකෙතේ. බුම්මා චායන්තු දේවා ජලතල විසමේ යක්ඛ ගන්ධාබනාගා තිත්තන්තා සන්තිකේයං මුනිවර වචනං සාදවෝ මේ සුනන්තු. සමන්තා චක්කවාලේසු අත්‍රා ගච්ඡන්තු දේවතා සද්ධම්මං මුනි රාජස්ස සුනන්තු සග්ග මොක්කදං ධම්මස්සවන කාලෝ අයං බදන්තා ධම්මස්සවන කාලෝ අයං බදන්තා ධම්මං සවන කාලෝ.
ในมีหนังสือก็เปิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะ เท อัตเวสัญจะทวาทัสัญจะสหัสสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธรรมันจะสังฆาจะอาตาเรนะนามารานุภาเวนะ